อ๋อ อ่า
ดูกระเป๋านี้หน่อย
ได้ไป
เขา
ได้
ทำงานอะไร
อ่า
อยู่โรงนมเนี่ยครับเป็นยามอยู่
วสองหน่อย พี่วสอง ดูในนี้ ดูในกระเป๋าเปิดครับ
ได้ครับได้ ไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้
เอาเลยมี
คนขับดื่มไหมเนี่ย
ไม่ได้เรื่องครับผมจะไปส่งเขาครับ
ไม่ดื่มไม่ดื่ม
อ่ะ
ผม
ครับ
เดี๋ยวดูหน่อยเด้อว่ามันมีอะไรไหม
เขาเป็นคนขับที่โรงงานเราจะไป
ครับ
โอเค
ส่งที่เขาที่ร้าน
ดูนิดนึง
ครับ
มีสิ่งของสิ่งไหนก็แล้วไป เราไม่ได้ขับเนาะดื่มไม่เป็นไร
ครับ ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าตอนอยู่บนรถอย่าไปหากินเด้อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะไงหลัง
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ตรวจไม่เป็นไรฉี่ก็ได้ครับได้หมดผม เพิ่งไปแพร่มาแพร่ก็ด่านเยอะอยู่
เนี่ย
ตั้งแต่ออกแพร่มาก็ประมาณ5 ด่าน
เอาแล้วมึงเอาบัตรไปโรงงาน
อันนี้อะไรข้างในลึกๆนี่
ฮะ
ได้หมดครับไอหาอะไรอะ
กุญแจ
เจเนาะ
มาเราสุ่มตัวปัสสาวะหน่อยมา
ได้ครับ แล้ว สงสัยว่าผมไม่
น่าจะเสพ
เสพน่าจะเสพเนาะโอเค
ถ้าไม่เสพก็ไม่เป็นไร
ได้ครับผมให้หมด อันนี้ผมขออนุญาตนะถ่ายวีโอไว้เนาะ
พี่เอก เอาตรวจสุ่มตรวจแอลกอฮอล์หน่อย
วันนี้
ไม่ใช่ตรวจปัสสาวะ แอลกอฮอล์เนี่ยขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเขาบอกเขาเป็นคนซ้อน
ครับ ไม่ได้ครับ
เราเคยเสพยามาไหมเคยเสพยาไหมครับ
ฮะ ไม่เสพครับ
ไม่เคยเสพเนาะ
ครับ
โอเค ดื่มแต่เหล้า
ครับ
ตอนเรานั่งมาบนรถเราได้กินเหล้าไหม
ไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้กินนะ
ครับ
มาลองตรวจปัสสาวะดูก่อนนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวหลุดซิปรอเลย
โอเครอเลย
เอาจะเอาขี้เลยไหม
ซ้อนใช่ไหมไม่ได้
ครับซ้อนครับ
คนขับกินไหม ไม่ได้กิน
คนขับไม่ได้กินครับเขาไอ้ ขับรถมาเฉยๆ
เอา
คนขับ เหมือนจะไม่นั่นแต่รถไม่มีทะเบียน
อันนี้มันแจ้งเลย
โอเค
ไม่ให้ผมตัวอย่างนี้เหรอ
เขาสะดวกยังไงก็ตามนั้นแหละ
ที่เราสะดวก
อ๋อเป็นถุงอย่างนี้เนาะ
ตรงนี้ครับตรงไฟสว่างสว่างตรงไฟสว่างครับ
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
เอาเลยตามเลยเอาตามเขาเลยตามสะดวกเขาเลย
อ๋อโอเคพี่
มันเป็นหลักฐานจับเขาเองแหละไม่เป็นไร
บันทึกไว้ก็แล้วแต่เราเขามันเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปอันนี้เป็นเทปเบื้องต้น
โอเคพี่ มาส่องไอ้ส่องกระดอผมด้วยนะ อ่ะ
ไปด้วยกัน
อ่ะ
เอาแค่ไปเอาแค่ไปลองเอาไปเทสเบื้องต้นถือมา
พี่เอาแค่นี้พอ เอาพี่ถือไป
ถือ
เดี๋ยวฉี่มันลาดผมเลย <laughs> โอ้ตาย มันไม่มีที่ปัสสาวะอะไรสักอย่างนะพี่เด ฮะ นี่ผม
กักตัวไว้ ต้องไปรับตัวมาห้องเราเหรอ
อันนี้ด่านยังไงนะพี่มันไม่มีที่ปัสสาวะอะไรสักอย่างเลยพี่ดูฉี่ผมลาดหมดเลยเต็ม
ก็อาจจะมีอาการมึนเมานิดหน่อยครับ
นะ
ธรรมดา ฉี่ก็ต้องระวัง
แต่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเสีย 2-3 พันเดี๋ยวผมไปตรวจโรงพยาบาล
ไม่มี
ครับ
พูดอย่างนั้นสิคุณพูดงั้นคุณเข้าข่ายหมิ่นประมาทผมนะ เจอก็ต้องดำเนินคดีสิครับ คุณพูดงั้นคุณหมิ่นประมาทนะถูกไหม
เอาผมไม่ได้ว่าใคร
อ้าว
พอเจอไม่เป็นไรเผื่อมันเจออย่างอื่นไง
เจออะไรนะครับ
เป็นสารอย่างอื่น
อันนี้ มันเป็นที่ตรวจปัสสาวะสารเสพติดมันมี
ครับ
เมทแอมเฟตามีนเท่านั้นนะครับ
ครับ มันบางทีมันก็มีผิดพลาดครับ ครับนะ
ไอ้เต้ยไป
โอเคไม่พบสารขอบคุณมากครับเชิญ
ครับ ครับ นั่นแหละ
เอาจะเอามอเตอร์ไซค์ไปปรับไหมล่ะ
ผมผ่านมา 5ด่านแล้วผมไม่ไปเจอหรอก
เอามอเตอร์ไซค์ไปปรับไหมไม่มี ป้ายทะเบียนน่ะ
อ่ะผมดูก่อนนะไม่มีที่เยี่ยวนะ ไม่มีที่เยี่ยวไม่มีอะไรสักอย่างเนาะดูมานี่มาโดนนะฮะ
เสร็จยัง
เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูไปโดนไอ้นี่ก่อน กูไปส่องก่อน ไม่มีอะไรสักอย่างกูมาให้กูฉี่แบบใส่เห็นถุงอ่ะใช่มั้ยล่ะ อ่ะ นี่ฮะ จุดตรวจเนาะไม่รู้ตรวจอะไร ครับผม อาณาเดชชนไปเนาะ ผมไม่รู้ ให้ตรวจอะไรตรวจฉี่พ่อมอ่ะ